เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันก่อนเลย แม้ว่าอนาคตของเขาจะยังไม่ชัดเจนว่าจะออกมาในทิศทางใดแต่เจ้าตัวเองก็มีเป้าหมายในเส้นทางอาชีพของตัวเองหลังจากออกมาประกาศลั่นเลยว่าเขาอยากจะกลายมาเป็นฟูลแบ็กคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลที่สามารถจะผงาดคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองให้จงได้ ผมเชื่อมั่นว่าตัวของผมเองสามารถจะได้บัลลงดอร์นะเทรนต์กล่าว ผมต้องการจะกลายมาเป็นฟูลแบ็กคนแรกที่สามารถจะทำเช่นนั้นได้มันจะทำให้เมื่อถึงเวลาที่คุณเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วแล้วเมื่อคุณมองย้อนกลับมาดูตัวเองในกระจกคุณจะสามารถบอกกับตัวเองได้อย่างเต็มปากเลยว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มความสามารถแล้ว มันไม่สำคัญว่าคุณจะคว้าแชมป์มาได้กี่รายการได้เหรียญแชมป์มาแล้วรวมทั้งหมดกี่อันกันแต่สิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือเมื่อคุณก้าวเท้าลงสนามไปแล้วคุณได้ทำมันเต็มหน้าที่ของคุณหรือยังได้ทุ่มเทลงไปมากขนาดไหนกันแล้วคุณได้ดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาได้หรือไม่ ผมได้ยินผู้คนพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพรสวรรค์ของผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมอายุแค่6 ขวบเองนะดังนั้นหากคุณดึงศักยภาพที่มีอยู่ภายในตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ด้วยการที่คุณทุ่มเททุกอย่างที่คุณมีลงไปมันจะทำให้คุณกลายมาเป็นนักเตะในแบบที่คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถเป็นได้ ซึ่งบางทีนั่นอาจจะเป็นคนที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็ได้นะแล้วมันก็จะสามารถทำให้คุณมีความสุข ดังนั้นก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าหากคุณสามารถที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นได้มันก็ไม่ได้สำคัญอีกแล้วว่าคุณจะได้ถ้วยแชมป์ไปกี่ใบหรืออย่างไรกัน คำถามก็คือแล้วตัวของผมเองในตอนนี้ดึงศักยภาพเหล่านั้นออกมาได้หมดแล้วหรือยังแน่นอนว่าผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วผมจะทำมันได้บางคนอาจจะบอกว่าผมหลอกตัวเองอยู่แต่ผมเชื่อจริงๆว่าผมจะทำมันได้นะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาโหมโรงก่อนเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกับทีมของเราในคืนวันนี้ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม เมื่อทางครีวินคิลิเฮอร์ในด่านมือ2ของทีมเราที่จะลงเฝ้าเสาทำหน้าที่แทนทางอลิสันเบเกอร์ในด่านมือหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ก็ออกโรงเตือนทางเดอะกันสเนอร์เลยว่าลิเวอร์พูลในตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเกมรับที่มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดหลังจากจะเพิ่งเสียไปเพียงแค่3ประตูจาก8เกมแรกในพรีเมียร์ลีกซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำทีมของเราไปสู่ความสำเร็จ มันชัดเจนว่าเราออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมนะ คิลลิเฮอร์กล่าว สถิติมันก็บ่งบอกอยู่แล้ว ฟอร์มการเล่นเกมรับของเรานั่นแหละคือปัจจัยสำคัญ เราเก็บคลีนชีทได้มากมายและเสียประตูน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญ แน่นอนว่าการที่เราต้องมาเล่นเกมเยือนแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่เราก็แสดงให้เห็นมาแล้วในเกมกับทางอาร์เบ ไลป์ซิกว่าเรามีเกมรับที่แข็งแกร่ง เราช่วยเหลือกันเป็นทีมทำให้เราเก็บคลีนชีทมาได้ ในตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องของการคว้าแชมป์ แต่การมาเจอกับอาร์เซนอลมันถือเป็นเกมใหญ่เลยนะ ในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เราอาจจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีนักที่สนามแห่งนี้ แต่ในครั้งนี้เรามีความมั่นใจว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีขึ้นกว่าเดิมเมื่อกลับมาเยือนที่สนามแห่งนี้อีกครั้ง มันเป็นงานยาก แต่เราก็มีการเตรียมความพร้อมมา เพราะมีความเชื่อมั่นในทีมนี้มาเสมอ เพราะเราเป็นทีมที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ มันชัดเจนว่านี่จะไม่ใช่งานที่ง่ายสำหรับเรา มันไม่เคยเป็นงานง่ายอยู่แล้ว เมื่อคุณต้องมาเยือนที่เอมิเรตส์สเตเดียม แต่เราจะทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด เพราะเราได้เตรียมความพร้อมกันมาเป็นอย่างดี แล้วเราก็จะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อที่จะคว้าผลการแข่งขันที่เราต้องการกลับออกไป หลังจากฟังความคิดเห็นของหนึ่งในผู้เล่นของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะของทางโคดี้กักโปแนวรุกดัชแมนของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับทางเควินคิลเลเฮอร์ดังกล่าวข้างต้น แต่ตัวของทางกักโปก็มีความเชื่อมั่นเลยว่าลิเวอร์พูลมีอาวุธที่จะสามารถนำมาใช้ปราบทางอาร์เซนอลในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ได้ ผมคิดว่าในส่วนของการเล่นเกมรับแล้วมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ในแดนหน้าของเราเลยล่ะ เมื่อคู่แข่งเริ่มเตะโกลคิกขึ้นมาหรืออะไรแบบนั้น กักโปกล่าว บรรดากองหน้าของเราทั้งหมดต่างก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เพื่อแบ่งเบาภาระจากแผงกองกลางของเรา ในทางกลับกันแผงมิดฟิลด์ก็คอยช่วยเหลือสนับสนุนแดนหน้าของเราด้วยเหมือนกันนะ จากนั้นแนวรุกทั้งหมดก็จะถอยลงไปช่วยเกมรับด้วย ดังนั้นมันคือการร่วมแรงร่วมใจกันของทั้งทีม นี่แหละมันคืออาวุธลับของลิเวอร์พูล เรามีทีมสปิริตที่ยอดเยี่ยมมากๆ เราไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวของเราเอง แต่ในทางกลับกันเราต่างก็ต่อสู้เพื่อกันและกัน ผมคิดว่านั่นแหละมันคือหัวใจสำคัญว่าทำไมเราถึงสามารถลงเล่นด้วยความสุขและสนุกสนานไปพร้อมกันด้วย ผมคิดว่านี่มันเป็นหนึ่งในจุดแข็งของเราเลยนะอาร์เซนอลเองอาจจะเป็นทีมที่ดีมากๆ ดังนั้นมันจะเป็นงานยากสำหรับเรา เรารู้เรื่องนั้นดี แต่เราก็มีการเตรียมความพร้อมมารับมือกับประเด็นเหล่านี้อยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจำเป็นจะต้องโฟกัสแต่ตัวของเราเองไม่ใช่หันไปมองแต่เรื่องของคู่แข่งเราจะต้องรักษาสมาธิของเราเอาไว้และพยายามจะเล่นตามเกมของเราให้ได้ หากเราสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ผลการแข่งขันมันก็จะอยู่ที่มือของเรา ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูทัศนะจากทางฝั่งคู่แข่งอย่างทางมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่จอมแท็กติกของอาร์เซนอลกันบ้าง เมื่อเขาเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับเลยว่าบางทีแล้วอาร์เนอร์สล็อตนี่แหละอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาลิเวอร์พูลกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหลังยุคของทางเยอร์เกนคล็อปหลังจากเขาเองก็เห็นมาด้วยตาแล้วในการเผชิญหน้ากันสำหรับการแข่งขันปรีซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งทางเดอะกันสเนอร์ก็ปราชัยให้กับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ไป2-1 ก่อนที่ทั้งสองทีมจะโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกตอนคืนวันนี้ ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไรแต่ผมมองมาตั้งแต่แรกแล้วว่าอาร์เนอร์สล็อตจะไม่ล้มเหลวกับลิเวอร์พูลนะอาร์เตต้ากล่าว ผมไม่คิดแบบนั้นเนื่องด้วยทีมที่พวกเขามีและโครงสร้างต่างๆของพวกเขาก็สุดยอดมาก แล้วมันยังหมายรวมถึงนักเตะที่ยอดเยี่ยมเต็มทีมไปหมดอีกด้วยตัวของอาร์เนอร์สล็อตเองก็เป็นผู้จัดการทีมที่สุดยอดอยู่แล้วดังนั้นเมื่อเขาได้รับสืบทอดทีมที่ประสบความสำเร็จต่อเนื่องกันมามันเลยเป็นการส่งเสริมและเกื้อหนุนกัน สิ่งที่เราได้เห็นเขากำลังทำอยู่ในขณะนี้ก็คือการรักษาสภาพของทีมและพัฒนามันต่อไปในแนวทางที่ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่เขาเชื่อมั่นว่ามันจะนำพาทีมนี้ไปสู่ความสำเร็จได้ ผมคิดว่าคุณเองก็น่าจะได้เห็นแล้วว่ามันมีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ของเขาอย่างเด่นชัดอยู่ภายในทีมนี้ไม่ใช่ว่าเขาพยายามจะไปลอกเลียนแบบหรือเดินตามใคร เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถจะทำแบบนั้นได้นั่นแหละจะกลายมาเป็นทีมของคุณอย่างแท้จริงและผมก็คิดว่าตั้งแต่ตอนที่เราได้เห็นทีมนี้ผมก็มองเลยว่าพวกเขากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทางอาร์เซนอลอย่างทางมาร์ตินโอเดการ์ดกันบ้าง หลังจากเมื่อคืนนี้มันมีการปล่อยข่าวแพร่สะพัดออกมาว่าเขาอาจจะกลับมาลงสนามได้ทันเกมกับลิเวอร์พูลในคืนวันนี้แต่ล่าสุดตัวของทางโอเดการ์ดเองก็ออกมายืนยันว่าข้อเท็จจริงแล้วมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ผมพักมานานหลายสัปดาห์และพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะกลับมาลงสนามให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้โอเดการ์ดกล่าว ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าผมรู้สึกว่าตัวของผมเองใกล้จะกลับมาได้แล้วนะแต่ในตอนนี้มันยังไปไม่ถึงจุดนั้น ทว่าต่อให้ผมไม่สามารถที่จะลงสนามได้ผมก็ยังจะสามารถใช้ช่วงเวลาเหล่านี้มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อยู่นะ ทั้งนี้โอเดการ์ดเองก็ยังได้ใช้โอกาสเดียวกันนี้ออกมากล่าวยกย่องผลงานของลิเวอร์พูลที่สามารถคว้าชัยชนะได้ถึง 7 จาก 8 เกมแรกและหากพวกเขาเอาชนะทางอาร์เซนอลได้อีกก็จะสามารถทวงตำแหน่งจ่าฝูงคืนมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แซงหน้าทีมของเราขึ้นไปชั่วคราวหลังจากเอาชนะทางเซาท์แฮมป์ตันมาได้เมื่อคืนที่ผ่านมา แน่นอนว่าลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่งมากๆเลยนะโอเดการ์ดกล่าวต่อ มันทำให้พวกเขาลงเล่นด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมแล้วเราเองก็ต้องมาเผชิญหน้ากับพวกเขาเราเคยเจอกันมาแล้วตอนการแข่งขันปรีซีซั่นนะนอกจากนี้ผมเองก็ยังมีโอกาสได้ชมเกมที่พวกเขาลงเล่นเจอกับทางเชลซีเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วด้วย สำหรับตัวของผมแล้วผมคิดว่ามันมีความแตกต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นสำหรับแนวทางการเล่นของพวกเขาในตอนนี้เมื่อไปเทียบกับยุคของทางเยอร์เกนคล็อปป์ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ